นายกวิทยาคุณปลื้มออกแถลงการผ่านเพจเพิ่มเติมฉบับที่ 2 โดยประธานสโมสรชลบุรี FC ล่าสุดยกเลิกสัญญาผู้กระทำความผิดและส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากแถลงการของสโมสรชลบุรี FC ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนายวรวุฒิ สุขุนาเมาแล้วขับรถชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตซึ่งในฉบับแรกที่สโมสรได้มีการแถลงออกไปในช่วงสายของเมื่อวานนี้ หลังจากที่มีการหารือเพิ่มเติมกันทีมผู้บริหารและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประกอบกับข้อมูลหลักฐานที่มีการนำมาพิจารณาเสริมจึงมีข้อสรุปเพิ่มเติมจากแถลงการฉบับแรกซึ่งผม นายวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสรชลบุรี FC จะเป็นผู้ออกแถลงการเพิ่มเติมในฉบับนี้ด้วยตนเองดังนี้จากผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่มีการตั้งข้อหานายวรวุฒิ สุขุนาว่าขับขี่รถในขณะมึนเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บสาหัส และจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุถึงแม้จะมีการขอประกันตัวไปเพื่อให้ทนาย ไปให้การในชั้นศาลซึ่งจากที่สโมสรได้แถลงบทลงโทษในฉบับแรกไปแล้วว่าจะไม่ส่งนายวรวุฒิ สุขุนาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก จนฝ่าคดีจะสิ้นสุดและได้รับโทษตามกฎหมายจึงมีการพิจารณาบทลงโทษใหม่โดยมีมติจากสโมสรชลบุรี FC ว่าจะทำการยกเลิกสัญญาซึ่งมีผลทันทีและจากการออกมาแสดงความรับผิดชอบของผู้จัดการทีมนายสสิทธิ์สิงห์โตทองผ่านคลิปวิดีโอที่ขอยุติบทบาทลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชลบุรี FC ทางผู้บริหารสโมสรเคารพการตัดสินใจและมีมติอนุมัติให้มีผลตามความประสงค์ของเจ้าตัวเช่นกันสุดท้ายทางสโมสรชลบุรี FC ขอเน้นย้ำเรื่องการแสดงจุดยืนของสโมสรที่ไม่เห็นด้วยและยอมรับไม่ได้กับการกระทำของนายวรวุฒิ สุขุนาผู้รักษาประตูของสโมสรชลบุรี FC ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่มาจากการเมาและขับรถชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากเราเป็นสโมสรกีฬาฟุตบอลที่มีความมุ่งหวังจะทำให้คนชลบุรีมีร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคและพฤติกรรมการเมาและขับ สวนทางกับเจตนารมณ์ที่เรามีสโมสร ยังคงยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดพร้อมให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่และนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมอีกทั้งยังยืนยันว่าจะควบคุมดูแลไม่ให้นักฟุตบอลรวมไปถึงบุคลากรในสโมสรก่อเหตุเมาแล้วขับจนเกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีกต่อไป ท้ายนี้ทางสโมสรชลบุรี FC ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งกับทางญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
ของทีมเลย จะให้เป็นหน้าที่ของ ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับแล้วก็ แม้แต่ในส่วนของทางสตาฟโค้ชนะครับที่จะดูแลเรื่องนักกีฬาฉะนั้นตอนนี้เราก็บอกมาผมก็ได้มีการสั่งการมอบหมายให้ผู้เกี่ยวข้องไปแล้วว่าต้องมีการกำชับในเรื่องของระเบียบวินัย ให้มากกว่านี้นะครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกก็ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบกับทีมแน่นอนเนื่องจากชนินผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ยก็บาดเจ็บต้องพักยาวหลายเดือนแล้วก็แบงก์ก็เป็นผู้รักษาประตูมือสอง ตอนนี้เราก็ต้อง ไปที่มือสามมือสี่นะครับซึ่งเราก็มั่นใจนะครับเพราะว่าน้องเขาก็ จริงก็เป็นคนที่มีเด็กที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับครับก็ขอ ให้สำหรับแฟนคลับชลบุรี FC ทุกคนนะครับหรือพี่น้องชาว จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับ แฟนฟุตบอลทั่วประเทศด้วยนะครับผมเองก็ ต้อง เรียนว่ารู้สึก มี ขอโทษนะครับในส่วนของที่มีนักกีฬา ของชลบุรีของเรานะครับท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเจ้าแบงค์เนี่ยที่ ทำเกิดเหตุนะครับ อุบัติเหตุในครั้งนี้จากการเมานะครับผมยืนยันว่าสโมสร จะ ไม่ เรียกว่าจะให้ดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับอย่างเต็มที่ แล้วก็จะเข้าไปดูแล นะผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะครับจะได้มีการควบคุมดูแล ในส่วนของ ทางสโมสรนะให้รัดกุมยิ่งขึ้น นะครับก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะครับได้มาเป็นกำลังใจให้กับ ทางสโมสรของเรานะครับ
News24 วิสารชลบุรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน